สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม RaPToR No.1 ในเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีเก็บแรงค์ขึ้นคอนนะครับ โหมดที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น Solo FPP นะครับ เนื่องจากโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เก็บแต้มง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีทีมประจำ พูดง่ายๆก็คือไม่มีเพื่อนนั่นแหละครับ พูดถึงทีมแล้วก็จะเจอพวกที่ชอบโกงนะครับ มีทั้งโปรแล้วก็มาเป็นทีม คนพวกนี้จะชอบขับรถยิงไปทั่วแมปเลยนะครับ แล้วเราจะมีวิธีเลี่ยงยังไงไม่ให้เจอคนพวกนี้ตอนต้นเกม วิธีที่ผมใช้ก็คือ 3 วงแรกเนี่ย ผมจะไม่เข้าวงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมฟาร์มยาได้เยอะ ผมก็จะลากยาวไปจนถึงวงที่ 4 เลย ด่านที่ผมใช้ฟาร์มแรงค์ก็จะเป็นด่าน Erangel นะครับ เพราะว่าผมน่ะรู้จักจุดที่รถ drop แล้วก็พื้นที่ที่เป็นเนินต่างๆใน map นะครับ เวลาเราขับรถเข้าวงเนี่ย เราจะไม่ต้องไปขี่รถหาพื้นที่เล่นนะครับ ที่ที่ผมลงประจำก็จะเป็นโซนของฟาร์มกับไมต้านะครับ โซนนี้ยังไงก็มีรถ drop เวลาล่อนล่มลงมาก็ดูด้วยนะครับว่ามีคนลงใกล้ๆเราหรือเปล่า จะได้ไม่โดนดักฆ่านะครับ
Okay.
เราฟาร์มแค่ในโซนนี้ของก็ full แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกลือจริงๆอ่ะก็เข้าไปฟาร์มในไมต้าได้ เพราะว่าเมืองใหญ่ๆอ่ะจะไม่ค่อยมีคนลงนะครับ ส่วนมากจะหารถแล้วก็ไปฟาร์มตามบ้านเล็กๆกัน เมื่อฟาร์มของได้ระดับหนึ่งแล้วก็ให้เราหาที่ที่ปลอดภัยสักที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็รอให้วงบีบนะครับ จนกว่าจะถึงเฟสที่ 4 ก็นานพอสมควรเลยนะครับ ใครที่รอแล้วเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็ดูช่อง RaPToR No.1 ไปพลางๆก่อนนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมต้องมาอยู่นอกวง ที่ต้องมาอยู่นอกวงก็เพราะว่าต้องเลี่ยงไม่ให้เจอกับพวกที่ใช้โปรนะครับ จะได้ไม่ตายเร็วแล้วก็ไม่เสียแต้มตอนต้นเกมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมขอตัดไปตอนที่เข้าวงเลยนะครับ วงก็บีบเข้าเฟสที่ 4 แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องรีบเข้าวงนะครับ พยายามส่องดูก่อนว่ามีคนดักหรือเปล่า มีรถมานะครับ จะเห็นว่าคนที่เล่นแบบเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ เรายังไม่ต้องรีบเข้าวงนะครับ รอให้วงประกบแล้วเราจะได้ไปชนทีเดียวเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถเข้าไปในวงด้านบนนะครับ จะมีเนินให้เล่นอยู่ สะพานมีคนนะครับ โอ้โห อยู่เป็นตี้เลย
Oh no!
ในบ้านก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่อ้อมไปนะ โอเคครับ ตรงนี้เล่นได้ ก่อนจอดรถก็ปล่อยคันเร่งก่อนนะครับ เครื่องจะได้ดับ เผื่อมีคนอยู่เนี่ย เราจะได้ยินเสียงเขาได้ ลงมาก็เช็คก่อนเลยนะครับ ว่าปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คห้องน้ำอีกที เผื่อมีคนเนียน โอเคครับ ไม่มี เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ เฮ้ย หลังเข้า โอเค เราไม่ต้องรีบเข้าวงนะครับ รอวงบีบแล้วค่อยไป โอเคครับ วงจะบีบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขี่รถไปเล่นตรงใต้ปั๊มนะครับ ก่อนเข้าวงเนี่ย เราก็จอดรถส่องก่อนนะครับ ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ยังโล่งอยู่นะครับ ในวงท้ายๆแบบนี้เนี่ย ต้องส่องก่อนที่จะไปชนทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่โดนยิงฟรี โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นที่ใต้ปั๊มกันนะ เฮ้ย มีคนมา โอเคครับ เขาหนี พยายามส่องดูก่อนนะครับ ตอนลงรถว่ามีคนอยู่หรือเปล่า หลังเข้า ไม่ตายเฉย อย่างนี้ต้องซ้ำครับ โอเค เฮ้ย ผมเห็น airdrop แม่นจัด ไม่โดนสักนัด ลูกก็จะหมด จำใจต้องไปรูทของนะครับ ผมโคตรเสียวเลยเนี่ย แต่ลูกเราจะหมดเราต้องไปรูทนะครับ ผมกลัวเขายิงมาอย่างเลย งั้นนั่นไง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เกือบไม่รอดนะคะ จังหวะนี้ เดี๋ยวขอส่องตัว AirDrop ก่อนนะครับ วงจะบีบยังไงเขาก็ต้องออกนะครับ หรือว่าเขาตายไปแล้ว โอเค เขายังไม่ตายนะครับ ใครยิงมาเนี่ย มีรถมาชนนะครับ ผมว่าเราไปดีกว่าไม่คุ้มนะครับ เราอยู่นอกวงเนี่ยไม่ควรที่จะไปบวกนะครับ เดี๋ยวขับไปหาที่เล่นในวงดีกว่า เฮ้ย มีคนไปชนก่อนเรา อย่างนี้ต้องจอดครับ บังอาจมาแย่งที่เรานะ โอเค เดี๋ยวเราไปแทนที่เขานะครับ โอ้โห ดีนะมีรถบัง ข้างล่างก็มีคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสโมกเล่นนะครับ ข้างล่างเขาต้องเข้าวงนะครับ รอเก็บงานได้เลย แต่ว่าเขาสโมกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองปาเนตสุ่มไปนะครับ เผื่อจะโดน คอยเช็คหลังแล้วก็ฟังเสียงเรื่อยๆนะครับ เผื่อบางทีเนี่ยเขาเดินมายิงเรา ข้างล่างนี่ก็โอ้โห สโมกเยอะมากเลย เขาไปเก็บมาจากไหนเนี่ย โอเคครับ ได้สโมกมาอีก3ลูกนะ เราไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในวงอยู่ รอดักฆ่าเขาได้เลย เดี๋ยวต้องสโมกทิ้งไว้นะครับ เผื่อเขาเดินมายิงเรา วงไล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่เขายังไม่โผล่เลยนะ โอเคครับ เรียบร้อย เหลือในวงนะครับ อีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ตำแหน่งนะครับ ยิงกันจังเลย เดี๋ยวต้องสโมกปิดบ้านไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งศัตรู เดี๋ยวผมจะต้องขี่รถเข้าวงนะครับ อ้าว ผมปาเนตใส่รถตัวเอง เกือบไม่มีรถเข้าวงแล้วนะครับ เดี๋ยวอ้อมขวาไปนะครับ โอเค ผมได้ยินเสียงแล้วอยู่ในบ้านนะครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย อยู่หลังบ้าน จังหวะนี้ต้องอยู่ในสโมกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าบ้านเนี่ย ศัตรูจะรู้ตำแหน่งเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่า เขาไม่อยู่นะครับ เขายังอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวขอรูทก่อนนะครับ เผื่อเกมยาว ผมว่าเดี๋ยวผมวิ่งเคลียร์เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบเล่นในบ้านนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ โดน MK ลูด ผมโคตรเกลียดเลยนะครับ เสียงมันบั๊กแล้วมันไม่ได้ยินเสียงปืน มีทริคฝากให้เล็กน้อยนะครับ เวลาต้องสู้กันซึ่งหน้า แล้วเราเสียเปรียบศัตรู จะเห็นว่าผมยิงไปชุดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็นั่งลง ให้เราสังเกตที่เลือดนะครับ ถ้ามันลดเกินครึ่งเมื่อไหร่เนี่ย ให้เรารีบกดนั่งหรือว่ากดนอนก็ได้นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววิ ต้องอาศัยการฝึกฝนและการเล่นบ่อยๆนะครับ ถ้าเราทำจนคล่องแล้วเนี่ย เราสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้เลยนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งในวงท้ายๆนะครับ ก็คือการขับรถวิ่งไปมานะครับ เนื่องจากวงเนี่ยมันเล็ก อาจจะโดนยิงตายสูงมากเลยนะครับ เราควรที่จะหาพื้นที่เล่นสักที่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ก่อนแล้วเนี่ย จำเป็นจริงๆก็ต้องชนนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยขี่กันว่อนเลย เอาจนซะผมเนี่ยเลือกยิงไม่ถูกเลยนะ ถ้าเราได้ยินเสียงปืนที่ไหนเนี่ยให้เราวิ่งแจมเลยนะครับ เพราะว่ายังไงศัตรูก็เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเขายิงกับคนอื่นอยู่ทำให้เราได้ยิงฟรีนะครับ โอเคครับ ตัวที่ขี่รถมาจอดตายแล้วนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเหลือแค่ตัวในห้องน้ำนะครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งซ้ายนี่น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือแต่พวกเด็กแว้นเนี่ย สงสัยเราต้องโบกแล้วนะ มาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ตาย หมายถึงผมนะครับ ไม่ตาย โดนชนนะครับเมื่อกี้ ดีนะครับที่แบบรถเขาขึ้นมาแล้วมันแรงไม่พอนะครับ ทำให้ชนเราไม่ตายนะครับ อ๋อ ข้างล่างมาอีกแล้วครับ รอสมดแม็กเลย โอ้โห ยังไม่เลิกขี่กันอีก ก็ล่วงสิครับ มีอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ล่วงไปอีกครับ ยังไม่หมดนะครับ โอ้โห ไม่โดนสักเม็ด โอเคครับผม ตายวงไปคนหนึ่ง ตอนนี้วงบีบไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องปูสโมกแล้วก็เอารถลงไปเล่นนะครับ เรารู้ตำแหน่งคนหนึ่งแล้วนะครับ คือรถบักกี้นะครับ ส่วนอีกคนยังหาไม่เจอเลยนะครับ โอเคครับ ตัวขวาตายนะครับ เหลือซ้ายตัวเดียว เกือบไม่ตาย ใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมรู้ว่าตัวขวาตาย คือเสียงที่ดังเนี่ย ดังมาจากฝั่งซ้ายเสียงเดียวเลยนะครับ แสดงว่าตัวฝั่งขวาเนี่ย โดนฝั่งซ้ายยิงตายนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเทคนิคการเก็บแรงค์ขึ้นคอนสไตล์ผมเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเก็บแรงค์อยู่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่เปิดไมค์ ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีข้อแนะนำหรือสงสัยอะไร หรืออยากให้ผมแนะนำเทคนิคอะไรนะครับ ก็เม้นมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าปลายซีซั่นแล้วจะขึ้นคอนได้เหรอ ผมขอ confirm เลยนะครับว่าขึ้นได้แน่นอน 100% เลยครับ เพียงแค่ทำแต้มไม่ถึง 4,250 นะครับ ในโหมด Solo FPP แค่นี้ก็ขึ้นคอนได้แล้วครับ